คอลัมน์คิดเขียนคุยโดยรุ่งเรืองปรีชากุล วันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ใครทุจริตต่อหน้าที่ช่วยทักษิณติดคุกทุกราย ประเทศไทยวันนี้ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อ ไม่ยอมรับก็ต้องยอมรับ ไม่มีใครหรืออำนาจไหนจะยิ่งใหญ่ไปกว่านักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตรอีกแล้ว ทักษิณชินวัตรเป็นนักโทษก็เป็นนักโทษเทวดา มีอภิสิทธิ์เหนือกฎหมาย เหนือกฎระเบียบที่มีสำหรับบังคับใช้กับนักโทษเด็ดขาดทั่วไปทุกคน ซึ่งต้องถูกจำคุกภายหลังจากที่ศาลพิพากษาตัดสินลงโทษ แต่สำหรับทักษิณถึงมีโทษ แต่ก็ไม่ต้องติดคุกในเรือนจำ ได้รับการพักโทษก็ไม่ต้องติดกำไล อี เอ็ม ไปไหนมาไหนได้สะดวกเหมือนประชาชนทั่วไปที่ไม่ใช่นักโทษ มีหนำซ้ำยังเหาะเหินเดินอากาศได้อย่างเทวดาด้วยเครื่องบินเจ็ตส่วนตัว เมื่อตกเป็นจำเลยในคดีมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง ปรากฏว่านักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตรก็เป็นจำเลยเทวดาอีกเช่นกัน คือนอกจากจะไม่ต้องไปพบพนักงานอัยการ ก่อนที่พนักงานอัยการจะนำตัวไปส่งฟ้องศาลแล้ว ทักษิณก็สามารถดิ่งตรงจากบ้านจันทร์ส่องหล้าไปที่ศาลอาญาได้เลย อีกทั้งเมื่อถึงศาลยังได้รับการอำนวยความสะดวก มีการเปิดประตูข้างให้ทักษิณเข้าไปในศาลแทนที่จะขึ้นบันไดหน้า เนื่องจากทักษิณไม่ต้องการพบกองทัพสื่อมวลชนที่แห่ไปรอทำข่าวอีกประเด็นหนึ่งที่สำคัญ ซึ่งนายนิพิฏฐ์อินทรสมบัติ อดีตสสพัทลุงพรรคประชาธิปัตย์ ได้ตั้งคำถามไปถึงโฆษกศาลยุติธรรมไว้ใน เฟซบุ๊ก ของตน เมื่อวันที่ สิบเก้า มิถุนายนที่ผ่านมาว่า เวลา หนึ่ง ชั่วโมงกับ สี่สิบหก นาที ก่อนที่นักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตรจะได้รับการประกันตัวนั้น ทักษิณถูกควบคุมตัวอยู่ที่ไหน เพราะโดยปกติทั่วไปที่ไม่ใช่จำเลยเทวดา เมื่อศาลประทับรับฟ้องแล้ว จำเลยจะต้องถูกพาตัวออกจากห้องพิจารณาคดี ไปขังรวมกับจำเลยคนอื่นๆ ระหว่างรอประกันตัวในห้องขังใต้ถุนศาล ใต้ถุนศาลที่ว่านี้เป็นห้องขังที่มีลูกกรงเหล็กกั้นทุกด้าน โดยที่จำเลยรวมทั้งผู้ต้องหา ตลอดจนผู้ถูกคุมขังที่อยู่ในเรือนจำ และถูกนำตัวมาขึ้นศาล ต้องนั่งรวมกันอยู่ในห้องนี้ และบางคนก็ถูกตีตรวนอยู่ในชุดนักโทษ เชื่อว่าจำเลยเทวดาที่ชื่อทักษิณชินวัตรคงได้รับอภิสิทธิ์เหนือกว่าคนอื่นๆแน่นอน เนื่องจากในชีวิตนี้หัวเด็ดตีนขาด คนอย่างทักษิณก็ไม่ยอมติดคุกที่มีลูกกรงกั้น เพราะถือว่านี่คือความซวยที่จะต้องกลายเป็นขี้คุกขี้ตาราง ทั้งโดยนิตินัยและพฤตินัยไปจนชั่วชีวิต หากดูตามไทม์ไลน์ที่นายนิพิฏฐ์อินทรสมบัติตั้งคำถามใน เฟซบุ๊ก เพื่อขอคำตอบจากโฆษกสำนักงานศาลยุติธรรม ก็จะพบว่าในวันที่ สิบแปด มิถุนายน สองพันห้า ห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา แปดนาฬิกาห้าสิบหกนาทีศาลอาญาได้รับฟ้องนักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตรเป็นจำเลยในคดีความผิดมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง และคดีกระทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ซึ่งเป็นเวลาที่โฆษกสำนักงานอัยการสูงสุดแถลงต่อสาธารณะดังนั้นก็เท่ากับว่านักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตรถูกควบคุมตัวโดยอำนาจของศาลอาญาตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาห้าสิบหกนาทีจนกระทั่งได้รับการประกันตัวเมื่อเวลา สิบนาฬิกาสี่สิบสองนาทีอนุมานได้ว่าคุณทักษิณน่าจะอยู่ในความควบคุมของศาลอย่างน้อยที่สุดประมาณหนึ่งชั่วโมงสี่สิบหกนาทีคำถามที่ผมจะถามท่านโฆษกสำนักงานศาลยุติธรรมคือช่วงเวลาที่คุณทักษิณถูกควบคุมตัวประมาณหนึ่งชั่วโมงสี่สิบหกนาทีนั้นถูกควบคุมตัวที่ห้องควบคุมของศาลหรือถูกควบคุมตัวที่ห้องไหนเป็นการควบคุมเหมือนบุคคลทั่วไปหรือไม่หากไม่เหมือนกันท่านโฆษกสำนักงานศาลยุติธรรมจะอธิบายความแตกต่างนี้อย่างไรนี่คือคำถามที่นายนิพิฏฐ์อินทรสมบัติถามนายสรวิทย์ลิมปะรังสีซึ่งเป็นโฆษกศาลยุติธรรมคนปัจจุบันพร้อมกันนี้นายนิพิฏฐ์ยังชี้แจงด้วยว่าคำถามดังกล่าวเป็นการถามโดยอาศัยอำนาจตามรัฐธรรมนูญมาตรา ยี่สิบเจ็ด ตามไปดูต่อว่าบทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญฉบับที่ใช้อยู่ในปัจจุบัน พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบ มาตรา ยี่สิบเจ็ด ซึ่งอยู่ในหมวด สาม ว่าด้วยสิทธิเสรีภาพของปวงชนชาวไทยเขียนไว้อย่างไรพบว่าบทบัญญัติตามมาตรานี้เขียนไว้ว่าบุคคลย่อมเสมอกันในกฎหมายมีสิทธิและเสรีภาพและได้รับความคุ้มครองตามกฎหมายเท่าเทียมกันชายและหญิงมีสิทธิเท่าเทียมกันนอกจากนี้ในมาตรา ยี่สิบเจ็ด ยังบัญญัติไว้ด้วยว่าการเลือกปฏิบัติโดยไม่เป็นธรรมต่อบุคคลไม่ว่าด้วยเหตุความแตกต่างในเรื่องถิ่นกำเนิดเชื้อชาติภาษาเพศอายุความพิการสภาพทางกายหรือสุขภาพสถานะของบุคคลฐานะทางเศรษฐกิจหรือสังคมความเชื่อทางศาสนาการศึกษาอบรมหรือความคิดเห็นทางการเมืองอันไม่ขัดต่อบทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญหรือเหตุอื่นใดจะกระทำมิได้เชื่อว่านายสรวิทย์ลิมปะรังสีซึ่งเป็นโฆษกศาลยุติธรรมคงกล้าหาญพอที่จะตอบคำถามของนายนิพิฏฐ์อินทรสมบัติและต้องตอบด้วยความซื่อสัตย์เพื่อให้ประชาชนทั่วไปทราบด้วยในฐานะที่ศาลยุติธรรมเป็นที่พึ่งแรกและที่พึ่งสุดท้ายของประชาชนตามที่ประชาชนยึดมั่นว่าศาลยุติธรรมเป็นองค์กรที่ดำรงไว้ซึ่งความเที่ยงธรรมและเป็นหลักประกันสิทธิเสรีภาพของประชาชนด้วยความเท่าเทียมแล้วก็เชื่อมั่นว่านายสรวิทย์ลิมปะรังสีคงไม่เลี่ยงที่จะตอบคำถามในประเด็นนี้เพราะขนาดเรื่องเล่าของนายแพทย์วรงค์เดชกิจวิกรมประธานพรรคไทยภักดีเกี่ยวกับถุงขนมภาคสอง สองพันล้านที่เกิดขึ้นในประเทศสารขันนายสรวิทย์ยังได้ออกมาแถลงเมื่อวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายนที่ผ่านมาว่าคณะกรรมการตุลาการศาลยุติธรรม กต.
ได้เสนอให้ประธานศาลฎีกาพิจารณาแต่งตั้งคณะกรรมการสดับตรับฟังข้อเท็จจริงเพื่อตรวจสอบข้อเท็จจริงเบื้องต้นในเรื่องนี้ตามขั้นตอนแล้วดังนั้นกรณีการควบคุมตัวนักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตรระหว่างรอประกันตัวซึ่งเหตุเกิดในประเทศไทยและอยู่บริเวณใต้ถุนศาลยุติธรรมจึงไม่ใช่เรื่องยากเย็นแต่ประการใดที่จะสดับตรับฟังและชี้แจงข้อเท็จจริงเพราะใต้ถุนศาลไม่ได้อยู่ในเมืองมายาเหมือนประเทศสารขันที่เป็นฉากสมมุติจากภาพยนตร์เรื่อง The Ugly American ของฮอลลีวูดขอเตือนไว้ตรงนี้ด้วยว่านักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตรนั้นใครที่เข้าไปเกี่ยวข้องด้วยการทุจริตประพฤติมิชอบต่อหน้าที่มักจะมีอันเป็นไปต้องติดคุกติดตารางกันทุกคนอย่างน้อยคนหนึ่งที่เห็นก็คือนายสุรพงษ์โตวิจักรชัยกุลที่ทุจริตประพฤติมิชอบต่อหน้าที่ระหว่างดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศสมัยรัฐบาลหุ่นเชิดยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายสุรพงษ์โตวิจักรชัยกุลเป็นคนสันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่บ้านเดียวกับทักษิณชินวัตรและเป็นอดีตสสเชียงใหม่พรรคเพื่อไทยซึ่งเสียชีวิตไปแล้วด้วยโรคมะเร็งเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถูกพนักงานอัยการยื่นฟ้องคดีในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ต่อศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองกรณีออกหนังสือเดินทางพาสปอร์ตให้แก่ทักษิณที่เป็นนักโทษหลบหนีคดีอยู่ในต่างประเทศว่าเป็นความผิดต่อตำแหน่งหน้าที่ราชการฐานปฏิบัติหน้าที่มิชอบตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด โดยหลังจากพนักงานอัยการยื่นฟ้องได้หนึ่งปีศาลฎีกาแผนกคดีอาญาได้มีคำพิพากษาตัดสินเมื่อวันที่ สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด สั่งจำคุกสุรพงษ์โตวิจักรชัยกุล สอง ปีไม่รอลงอาญาทั้งนี้ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาชี้ว่าจำเลยคือนายสุรพงษ์กระทำผิดตามฟ้องและจำเลยมีเจตนาช่วยผู้ต้องโทษทักษิณชินวัตรให้หลบหนีเป็นการบั่นทอนความศักดิ์สิทธิ์ของกฎหมายฉะนั้นใครที่ยื่นมือเข้าไปช่วยเหลือนักโทษชายทักษิณชินวัตรด้วยการกระทำที่มิชอบและประพฤติผิดต่อตำแหน่งหน้าที่จงระวังบาปกรรมนั้นมีจริงและคุกก็มีอยู่จริงในชาตินี้ด้วยรุ่งเรืองปรีชากุล